คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าดงว่านครับนี่ก็คือว่านพญาไก่ดำเนาะครับหรือว่าบางท่านก็สิเรียกว่าว่านไก่ดำครับ หลังจากคลิปก่อนผมก็เคยลงพี่น้องเบิ่งไปครับในประมาณช่วง 2-3 เดือนที่แล้วเนาะครับคลิปนั้นก็ถือว่าเป็นมีข้อมูลที่ผิดพลาดเล็กน้อยครับก็เลยสิขอลบคลิป นั่นออกนะครับให้พี่น้องเบิ่ง ในลักษณะคลิปนี้แทนครับ ครับสำหรับว่านพญาไก่ดำครับ ก็มีบันทึกไว้ในตำราใน ช่วงหลังในปี 2500 ครับสำหรับว่านชนิดนี้นะครับแต่ว่ามีบันทึกไว้ในตำรา ในช่วงประมาณก่อนปี 2500 ครับก็ถือว่า เป็นว่านที่มีบันทึกไว้ในช่วงยุคกลางของตำราว่านนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีคนเล่นหาหรือว่าคนนิยมนำมาเล่นครับสำหรับว่านชนิดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นว่านที่ยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งครับ อันที่จริงว่านกลุ่มนี้ผมก็พบเจอในปีกายครับแต่ว่าบ่ได้ สนใจก็ถือว่าคิดว่าเป็นเพียงกระชายครับเพราะว่าบ่ได้เบิ่งลักษณะ เพิ่นโดยชัดเจนครับแต่ว่ามาปีนี้ผมได้มาเบิ่งลักษณะใบอิหยังต่างๆของเพิ่นครับ จึงได้รู้ว่าเพิ่นเป็นว่านไก่ดำเนาะครับหรือว่าเป็น ว่านพญาไก่ดำนั่นเองครับ ครับลักษณะของเพิ่นครับลักษณะต้นอิหยังทั่วไปของเพิ่นก็ถือว่ามีความใกล้เคียงครับกับกระชายเนาะครับ บางคนก็อาจสิเคยพบเจออยู่ตามป่าตามเขาครับแล้วก็บ่ได้สังเกตก็ อาจสิคิดว่าเป็นเพียงต้นกระชายป่าธรรมดาครับ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆครับบริเวณกลางใบของเพิ่นก็สิมีลักษณะเป็นเพียงเงาดำ ลางๆครับให้เราเห็นเนาะครับแล้วก็หัวของเพิ่นก็ถือว่ามีความแตกต่างจากกระชายโดยตรงแล้วครับ ถ้าเราขุดเบิ่งหัวนะครับเพราะว่าปีกายผมก็บ่ได้ขุดเบิ่งหัวของเพิ่น ก็เดินผ่านไป มาธรรมดาครับบ่ได้สนใจ ในต้นว่านเลยเนาะครับ ครับเราก็มาเบิ่งลักษณะของเพิ่นโดยทั่วไปครับก็คือต้นและใบของเพิ่นครับก็ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบก็คือมีลักษณะคล้ายกับต้นกระชายครับเพราะว่าลักษณะต้นและใบของเพิ่นก็ มีความใหญ่ บ่แตกต่างกันไป หลายปานใดครับกับต้นกระชายป่าเนาะครับหรือว่ากระชายบ้านเฮานะครับ แต่ว่า ถ้าเราสังเกตดีๆความแตกต่างของเพิ่นก็สิมีลักษณะกลางใบของเพิ่นครับเพิ่นสิมีเงาดำ ตามที่พี่น้องเห็นครับแต่ว่าก็สิมอง ถ้ามองบ่ดีก็อาจสิมองบ่เห็นเนาะครับ เงาดำบริเวณกลางใบของเพิ่นครับมี ลักษณะ คล้ายปีกไก่หรือว่าปีกนกอิหยังสักอย่างครับถ้าพี่น้องสังเกตดีๆเนาะครับ ด้านหน้าใบของเพิ่นครับเพิ่นก็สิมีสีเขียว โดยทั่วไปครับสิบ่มีสีอื่นมาแปะปนนะครับนอกจากอยู่บริเวณกลางใบสิออกเป็นสีดำคล้ำๆครับเป็นเงามัวเนาะครับ ส่วนด้านหลังใบของเพิ่นก็สิมีลักษณะเป็นสีเขียวล้วนครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะใบของเพิ่นละครับ พี่น้องคงสิเห็นความเกลี้ยงมันของเพิ่นครับ ใบนี้ก็ถือว่ามีความชัดเจนจักหน่อยครับสำหรับเงาดำบริเวณกลางใบของเพิ่นเนาะครับ ถ้าพี่น้อง สังเกตก็คงสิเห็นครับ นี่ก็คือเงาดำ มัวๆครับ พี่น้องก็คงสิเห็นนะครับ ก็คือลักษณะคล้ายกับปีกเอียงสักอย่างครับ ครับนี่ก็คือส่วนด้านหลังใบของเพิ่นครับก็ถือว่ามีสีเขียวล้วนเนาะครับสีบ่มีสีอื่นมาปะปนครับ ลักษณะโดยทั่วไปของใบเพิ่นก็ถือว่ามีความสวยงามครับเพราะว่าเพิ่นมีความเกลี้ยงมันเนาะครับ ส่วนก้านใบก็มีลักษณะเป็นสีเขียวล้วนครับ แต่ว่ามาช่วง โคนใบ ช่วงโคนต้นของเพิ่นครับ ช่วงโคนต้นเพิ่นก็สิมีลักษณะเป็นสี ม่วงอมดำครับ ตามที่พี่น้องเห็นนะครับเพิ่นสิมีลักษณะแบบนี้ทุกต้นละครับ สิมีลักษณะเป็นสีม่วงอมดำขึ้นมาถึงบริเวณช่วง กลางลำต้นบางๆครับสิมี คำอยู่บริเวณช่วงโคนโดยชัดเจนนะครับ ครับพี่น้องก็คงสิได้เห็นลักษณะทั่วไปของเพิ่นแล้วนะครับสำหรับหัวของเพิ่นก็มีลักษณะกลมเป็นเปาะครับ เดี๋ยวผมขุดให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ ครับลักษณะหัวก็คือ ตำราเพิ่นได้เปรียบเทียบไว้กับว่านหนังแห้งครับว่านเฒ่าหนังแห้งเนาะครับ พี่น้องก็คงสิได้ คุ้นเคยกันดีครับสำหรับว่านเฒ่าหนังแห้งผมก็เคยลงพี่น้องเบิ่งไป ในช่วงเดือนก่อนครับ ครับนี่ก็คือลักษณะหัวของเพิ่นครับ ลักษณะหัวของเพิ่นก็มีลักษณะหัวกลมเป็นปอครับเนื้อในหัวของเพิ่นก็มีลักษณะเป็นสีขาวนวลครับ ก็ถือว่าเป็นว่านที่อยู่ในกลุ่มว่านทิพยเนตรอีกชนิดหนึ่งครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ถ้าเรานำเอาหัวว่านชนิดนี้ครับมาดมเบิ่งก็สิมีลักษณะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆครับ สำหรับ เนื้อในหัวเดี๋ยวผมสิหยิกให้พี่น้องเบิ่งจักเล็กจักน้อยครับว่าเพิ่นเป็นลักษณะใดเนาะครับ ครับนี่ก็คือสีเนื้อในหัวของเพิ่นครับก็มีลักษณะเป็นสีขาวตามที่พี่น้องเห็นครับ ส่วนคุณความเชื่อก็ถือว่าในตำราเพิ่นได้บันทึกไว้ครับว่า ว่านชนิดนี้ก็เหมาะแก่คนเจ้าชู้ครับ เพราะว่าถือว่าเป็นว่านที่เด่นทางด้านเมตตามหานิยมครับหรือว่าเป็นว่าน มหาเสน่ห์แก่ผู้ปลูกนั่นเองเนาะครับ ในตำราก็ได้ บอกสรรพคุณของว่านไว้ครับ ก็คือว่านพญาไก่ดำนี้ใส่เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมในทางสู่สาวครับ ก็คือการพกพาเอาหัวว่านแล้วครับเฮ็ดให้เป็นเมตตามหาเสน่ห์แก่ตัวเองนะครับ หรืออาจสิเป็นเมตตามหาเสน่ห์แก้เพชรต้องขามโดยเฉพาะก็ได้ครับ เพราะว่าในตำราก็ได้บันทึกไว้ว่านำไปใส่ในทางชู้สาวเนาะครับ ครับแล้วก็ยังถือว่าเป็นว่านใส่ในทางคงกระพันชาตรีได้ดีนักแลครับ ครับนี่ก็คือ ในคุณความเชื่อของตำราครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นคุณความเชื่อส่วนบุคคลก็ให้พี่น้องรับฟังและก็รับชมโดยการพิจารณาครับ ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ